สวัสดีครับผมวี BIGBoat วันนี้อยู่กับคุณแชมป์ซึ่งอยู่ที่บริษัทต้องเรียกว่าบริษัทหรืออู่ต่อเรือดี
ครับผม อู่ต่อเรือครับ
เอาอู่ต่อเรือใช่ไหมครับ Seacat
Seacat Ships ครับผม
Seacat Ship คำว่า ship ก็คือเรือใหญ่ๆ
ใช่ครับ
นะครับแต่วันนี้คุณแชมป์มีเรือเล็กด้วยเดี๋ยวเราค่อยคุยกันเรื่องเรือเล็กผมว้าวกับเรือใหญ่มากกว่าก่อน
ใช่
Seacat Ship เนี่ยถ้าคุณเห็นด้านหลังเป็น catamaran
ใช่ครับ catamaran
นะครับ ไม่ได้ขายในไทยนะครับเรือไทยที่ผลิตในไทยแล้วส่งออกนอก
ครับผม
ไปเดี๋ยวเราขึ้นไปดูเรือใหญ่กันก่อนนะครับตามมา เดี๋ยวผมต้องถามคุณแชมป์ก่อนอย่างนี้ทำไมคนไทยถึงไม่ค่อยได้ใช้เรือของที่นี่
ผมอาจจะคิดว่าด้วย material ที่เรานำเข้ามาเนี่ยเราก็
อ๋อ อันนี้คือไม่ได้ใช้เอาอลูมิเนียมไทย
ไม่ใช่ครับเราต้อง import material อลูมิเนียมเข้ามาเพื่อจะสร้างเรือที่เนี่ยครับ
ใช่ อ๋อ
อาจจะด้วยมันแพง
ถูกต้อง
ใช่มัน
ก็คืออลูมิเนียมมาจากนอกเพราะนั้นค่าขนส่งค่าอะไร จะสูงกว่าเพราะนั้น
สูงว่าครับแน่นอน
ตัวเรือจะแพงกว่าของคนไทย
ใช่ครับการต่อเรือของที่นี่เนี่ย
ครับ
คือจะมีคลาสทุกลำไม่ว่าจะลำเล็กลำใหญ่มีคลาสหมดคลาสลอยส่วนอันเนี้ยครับก็เป็นของอเมริกา US Coast Guard ด้วยของ Material เนี่ยต้องมีใบ cer ทุกอย่าง
เดี๋ยวผมอธิบายของคุณแชมป์เดี๋ยวคนดูจะไม่เข้าใจคลาสของคุณแชมป์ก็หมายถึงใบ
อ่ะ
certificate ใบรับรอง
ใช่ครับ ใช่
ไม่ใช่จากของคนไทยนะครับจากของอเมริกาจากทั่วโลก
ใช่ครับ ใช่ครับ
ที่จะมาทำเรือลำนี้
ก่อนจะทำอะไรก็ต้องมีคลาส มีคน surveyor มาตรวจก่อนนั่นแหละ
เขาถึงขายออกนอกได้นะครับมันต้องเป็นแบบนี้เพราะฉะนั้นราคาเรือเขาก็จะสูงกว่าที่คนไทยผลิตอยู่
เป็นไปได้ครับ
มันก็น่าจะเป็นอย่างนั้นอยู่แล้ว <laughs> นะครับเราไปดูว่าผลงานแล้วก็ความพิถีพิถันของเขาเป็นยังไงกันดีกว่าด้านบนด้านบนผมยังไม่เคยขึ้นนะอันนี้ดูกันสดๆผมดูสดๆนี้ไม่ดีนี่อายเขานะ
<laughs> ครับผม เออไม่เป็นไรครับ ชัวร์อยู่แล้ว <laughs> Seacat Ships
<laughs> โอเคไปขึ้นข้างบนท้องเรือนี่มาจากไหนครับ
ท้องเรือมาจากประเทศอังกฤษครับจากคือบอสของที่นี่ก็คือคุณพอลได้ท้องเรือเนี่ยคือผ่านการซิมผ่านการทำทุกอย่างแล้วให้มัน
อ๋อ
perfect แล้วเราก็สามารถเอามาสร้างได้
ในการทำท้องเรือขึ้นมาเสร็จเขาก็จะมีแบบแค่ท้องใช่ไหมแล้วด้านบนก็เอามาตกแต่ง custom แล้วแต่ลูกค้า
ใช่ custom ใช่ครับ ใช่แล้วแต่ลูกค้า
นะครับเพราะเรือวิ่งดีไม่ดีอยู่ที่ท้อง
ใช่ครับใช่ฮะ
นะฮะแล้วก็ เรือใช้ดีไม่ดีอยู่ที่ลูกค้า custom เอง
ใช่
ก็คือพึงพอใจกับของลูกค้านะ
ใช่แต่ว่าลูกค้า custom เราก็ต้องมี
อ่า
base ด้วย base ว่าถ้ามันมากเกินไปอ่ะเราก็ต้องแนะนำว่าโอ้อย่างนี้มันไม่ได้นะมัน
อืม อืม อืม
กำลังมันได้เท่านี้อะไรเงี้ยฮะเราก็ต้องคุยกับลูกค้า
อ่าฮะ เขามีฝ่ายออกแบบของเขาดูด้วยนะครับ
ใช่ครับ
ไอ้ลอยๆนี่คือไงครับเนี่ย
อันนี้คือต้องเจียครับรอยเจียรอยเจียของการเชื่อม ให้มันเรียบหน่อยแล้วเดี๋ยวเราจะไปทำสีต่อ
เดี๋ยวผมเปิดให้ดูอย่างนี้
อันนี้ห้องน้ำ
มานี่ อ่า
<laughs> นี่ห้องน้ำ
พอเวลาเราเชื่อมอย่างเงี้ยมันก็จะมีรอยอยู่ด้านนอกใช่ป่ะ
อ่า ใช่ครับใช่ครับ
อันนี้คือเสร็จหรือยังครับ
อันนี้คือเสร็จแล้วครับเสร็จแล้วเพราะว่า
อ่าฮะอ๋อเดี๋ยวเราปิดผนังนี่อีกทีนึง
ใช่ถ้าเป็นโครงสร้างเนี่ยเราก็จะแค่ประมาณนี้ถ้ามันไม่ได้รับแรงมาก
อ่า อ่าฮะ
เราจะเว้นเว้นเว้นแบบนี้
อ่า
ใช่แต่ว่าถ้าเป็นท้องเรืออันนั้นก็เชื่อมเต็มใช่ครับสองฝั่งเชื่อมเต็ม
เต็ม อืมอ่าฮะเขาก็เลยต้องมาขัดด้านนอกนะครับเพื่อจะมาทำสีอีกทีนึง
ใช่ใช่ครับ
อ๋อทุกชิ้นส่วนนี่คือ
เป็นอลูมิเนียมหมดเลยใช่ครับ
อลูมิเนียมหมดเลย 100%
ใช่ครับ
โอ้โหความหนาครับ
ความหนาอันเนี้ยคือถ้า base ตรงนี้จะเป็น4มิลอลูมิเนียมเพจ4มิล
อ่า แล้วท้อง
ท้องเรืออันนี้จะเป็น6มิล
อ่า
ท้องเรือเลยนะครับส่วนขึ้นมาปุ๊บเป็น
ครับ
shell ข้างจะ 5มิล
ก็เป็นเถอะอ๋อห้า
5จะลดลงมา5มิลประมาณนี้ครับ
อ๋อแล้วขึ้นมานี่คือสี่แต่ว่า
ใช่
เมื่อกี้ผมเห็นกระดูกงูของไอ้ลำเล็กนั่นถี่มาก
อ๋ออันนั้นเป็น frame ฮะ frame นี้ขึ้นมา
เออ ถี่แบบยิบเลยอะ
ครับผม
ด้วยความแข็งแรง
แข็งแรงอยู่แล้วครับ
มาดูงานครับ
อันนี้ทุกอย่างก็จะเชื่อมเสร็จหมดแล้วก็เลยเจีย
เรือลำนี้นี่กี่เดือนแล้วครับเนี่ยทำมา
เรือนี้ประมาณ5เดือนแล้วครับ
5 เดือนคือได้เท่านี้
ใช่5เดือนเท่านี้
เสร็จเบ็ดเสร็จแล้วใช้เวลาอยู่เท่าไหร่ครับเนี่ยเรือลำหนึ่ง
ก็อยู่ที่ประมาณ10เดือนถึง15เดือนครับ
อ่า
ใช่แล้วแต่ของด้วย
แล้วแต่ตกแต่งด้วย
ใช่แล้วตกแต่งแล้วแต่ของ
แล้วอย่างนี้ลำนี้ไปไหนที่ไหนครับเนี่ยลำนี้
ลำนี้ไปอเมริกาครับ
ลำนี้ไปอเมริกา
ใช่ครับ
คือขับจากนี่ไปเลย
น่าจะเป็นชิปปิ้งลงไปในเรือใหญ่แล้วก็ส่งใช่ครับ
อ่า อ๋อคิดว่าขับจากนี่ไปเลย
ไม่แต่ถ้าเป็นออสเตรเลียขับได้ครับ
อ่า
15วัน
อืม งั้นแสดงว่าเรือวิ่งเร็วมากนะครับจากนี่ไปออสเตรเลีย15
ครับผม
วัน
ใช่ก็ประมาณ10น็อต
10 น็อต
วิ่ง10 น็อตไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยใช่
ไปเรื่อยๆใช่ไหม คือเวลาส่งเรือนี่คือเขาไม่ได้วิ่งเร็วใช่ไหม
ไม่ครับโอ้โห
ไม่ได้กดปื๊ดไปเลยนะ
ค่าน้ำมันก็เป็นล้านนะ
<laughs> ไปเราดูกันต่อครับ
<laughs> ครับผม
อุ้ยคุณแชมป์มันนี่หนาขนาดนี้เลยเหรอนี่กี่มิลครับเนี่ย
ใช่ครับ 12มิลครับ
12
ใช่
แล้วมีคานมันโอ้โห
ใช่อันนี้ก็เล็ก
อีนี่ก็หนานะเนี่ย
<laughs>
อ๋อตรงนี้มันคือส่วนที่คนจะต้องขึ้นไปยืนถูกป่ะ
ใช่ใช่อันนี้จะรับแรงแนวนี้แนวยาวอันนี้ก็ตามขวาง
อ่า อ่าฮะแล้วก็ถ่ายออกมาด้วยเสา
ใช่ ใช่ครับ
ลงไปถึงกระดูกงูด้านล่าง
ใช่ครับ อันนี้ก็จะเป็นเรือ18เมตรนะครับยาว 18เมตร
อ่า คือต้องบอกอย่างนี้ถึงเป็นฝีมือคนไทยผลิตแต่ก็มีฝรั่งควบคุมการผลิต
ใช่ครับ
นะครับเพื่อให้ได้มาตรฐานของฝรั่งเขาเพราะว่าเรือลำนี้ไปอเมริกาเรืออเมริกา
ใช่ครับ
ไม่ใช่จะส่งไปง่ายๆใช่ไหม
ไม่ใช่ครับไม่ใช่คือคนเป็น surveyor ของอเมริกาต้องมาตรวจที่นี่
อืม อ๋อ
บินมานี่เลยครับมาตรวจ
คือทางผู้ซื้อต้องจ้าง surveyor มาตรวจถึงนี่
ใช่ครับใช่ครับต้องตรวจก่อนถ้าไม่
อ่า
approve ไม่เซ็นก็ไปไม่ได้ ทำอะไรไม่ได้
อืม อืม
ด้วยช่างที่เชื่อมเนี่ยก็ต้องสอบเอาใบ
ครับ อ่ะ
cer ก่อน
ฮะ
ถ้าไม่มีใบ cer ก็เชื่อมไม่ได้
แค่ไอช่างเชื่อมจิ้มจิ้มเนี่ยนะ
ถูกครับใช่ครับใช่ครับ
ต้องมีใบ cer ด้วย โอ้ อ๋อถ้าไม่มีใบ
<laughs>
cer เขาก็ไม่เซ็นไอ้ surveyor ก็ไม่เซ็นผ่านอยู่ดี
ใช่ครับไม่ได้ครับใช่
นะครับเออไปเราเดินขึ้นไปดูชั้นบนดีกว่าเรือลำนี้สองชั้นนะครับ
อันนี้เป็นห้องกัปตัน
อ่า
ครับอันนี้เป็นห้องกัปตัน
หน้าเรือน่าสนใจไปหน้าเรือก่อนดีกว่า
ครับผม
โอ้ขอบเขือประตูนี้ก็อลูมิเนียมหมด
ใช่ครับ แต่อันนี้ก็จะเป็นสั่งมาครับเราก็ทำวงกบรอไว้
อ๋อ เรือทั้งลำนี่คือไม่มีเหล็กผสม
ไม่มีครับไม่มีเลย
ไม้
ไม้ก็ไม่มีแต่ถ้าเป็นอยากได้ไม้สักปูได้
อ๋อไม้สึกปูพื้นอย่างนี้
ใช่ครับไม้สักปูพื้นใช่ครับ
อ๋อ ทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นโครงสร้างอะไรคืออลูมิเนียมทั้งหมด 100%
ใช่ใช่ครับ แล้วก็ทุกอย่างที่เอามาติดในเรือทำในเรือ
อืม
ก็ต้องมีใบ cer ในเรือลำเนี่ยต้องมีทุกอย่าง
น็อตก็ต้องมี
น็อตก็อาจจะมีนะครับ
อ่า
ถ้าด้วยเฉพาะของแต่ละตรงนั้นใช่ครับก็ต้องขอที่ร้าน
อ่าฮะ อ่า
ใช่ในการแก๊สก็ต้องใช้แก๊สในการเชื่อมอะครับก็ต้องมีใบ
เดี๋ยว
cer
แค่แก๊สไอ้ที่มันเชื่อมเนี่ยนะไอ้ถังอย่างเงี้ยนะ
นะครับถังนั่นนะฮะ ใช่ครับ ก็ต้องมี
ก็มีใบ cer ด้วย
ลวดก็ต้องมีทุกอย่างมีครบครับที่นี่
เวรกรรม
ใช่
โอ้โห รู้แล้วทำไมอเมริกาถึงส่งยากส่งเย็น
<laughs>
ไปเราขึ้นไปดูชั้นบนกันต่อนะครับ ลำนี้ผมให้ดูคร่าวๆนะแล้วก็ถ้าสมมติคนไทยอยากได้งานเนี้ยบๆฝีมือดีๆก็ติดต่อคุณแชมป์เดี๋ยวผมให้เบอร์ไว้
ยินดีครับ
ผมทึ่งอยู่อย่างหนึ่งคือคุณแชมป์พูดตรงๆเลยคือ
ครับ
เรือที่ยังไม่เสร็จที่ยังเชื่อมไม่เสร็จอ่ะผมมีความรู้สึกว่าถ้าเป็นอลูมิเนียมเดินแล้วมันจะต้องป้องแป้งป้องแป้งแต่นี่ผมยังไม่ได้ยินเสียงป้องแป้งเลยนะ
ครับ
เก้าอี้นั่ง
อันนี้ครับอันนี้เก้าอี้นั่ง
แล้วอันนี้
อันนี้เป็นโต๊ะ
ก็อลูมิเนียม
ใช่ครับทำเองหมดเลย
เอาไม้เมยก็ทำได้นะไม่เอา
เดี๋ยวมันจะตากแดดตากฝนครับอันนี้ทนกว่า
อ๋ ออันนี้ทนกว่า
ใช่
โอ้ ข้างหลังนี่อีกเยอะเลยอ่ะ
ใช่ครับ
ยังเดินได้ยังครับเนี่ยไม่ใช่เดินลงไปล่วงควบนะ
ได้ครับได้ครับได้ครับอันนี้ก็จะเป็น จะปิดประตูแค่นี้แหละตอนนี้อาจจะใส่ของเล่นได้พวก
อ่า
paddle board พวก
อ๋อ
ของเล่นอะไรพวกเรือเงี้ยครับวางได้หมดเลย
ไอ้พวกแบบห่วงยางแบบสไลเดอร์อะไรเงี้ยนะ
ได้ครับได้ครับ
เห็นคนไทยก็กำลังฮิตนะครับถ้าเป็นเรือทัวร์
<laughs> ใช่
ก็คือฝรั่งลำนี้จุดประสงค์เขาเอาไปทำเรือทัวร์เหมือนกัน
ใช่ครับเรือทัวร์ครับ
ที่ทัวร์ที่อเมริกานะไม่ใช่ทัวร์ที่บ้านเราเฮ้ยคุณต้องมาดูนะจริงๆคนที่อยากทำเรือทัวร์หรืออยากได้เรืออลูมิเนียมลองมาดูก่อน
ใช่ครับ ใช่ ครับ custom ได้ครับทุกอย่าง
แต่ผมไม่เคยรู้นะว่าท้องวิ่งยังไงแต่ว่าเห็นในคลิปแล้ววิ่งดีแต่วันนี้ที่ผมอยากเห็นที่ผมอยากรู้เพราะผมดูคลิปมาคือเรือลำนี้ทุกคนมาดู
ครับ ครับ อ่า
คือเรือลำนี้
ครับ
เขาเรียกว่าเรืออะไรครับ
เขาเรียกว่า landing craft ก็คือเรือเปิดหัว
เรือเปิดหัว
ใช่ขึ้นฝั่งขึ้นเกาะ หัวจะเปิดได้
คือที่ผมว้าวก็คือในคลิปเขาเอารถลงไปอยู่ในนี้
ใช่ครับรถกระบะ4ประตู
แล้วเครื่องเดียววิ่งเพลนน้ำด้วย
ใช่ครับ
เป็นไปได้ยังไง ก็เลยต้องมาดูนะครับอันนี้เดี๋ยวเราลงไปดูกันอันนี้ทำขายในไทยหรือเปล่าครับเนี่ย
อันนี้ก็ส่งออกเหมือนกันครับ
ส่งออกเหมือนกัน
ใช่แต่ว่าในไทยก็มีโรงแรม ที่เขาติดต่อมาใช่ครับ
อ่าฮะเดี๋ยวผมมาคุยกันว่าเรือลำนี้ใช้ประโยชน์อะไรได้บ้างกับเรือที่มันเปิดหัวนะครับ ไปลงไปดูข้างใกล้ๆข้างล่างก่อน
ไป
นี่เป็นความรู้ใหม่เลยนะ เฉพาะแก๊สก็ต้องมีใบ cer ด้วย
ใช่ครับ ลวดก็ต้องมีครับ
แล้วแก๊สแล้วหม้อหุงข้าวที่บ้านทุกคนนี่แก๊สหุงข้าวนี่มีใบ cer หรือเปล่าวะ
<laughs> คนละแก๊สกัน
โอ้โหลำนี้ทางจะขึ้นยากนะครับเพราะว่ายังไม่ได้ปูพื้น แต่เดี๋ยว ให้ดูใกล้ๆอ่ะฮะ
กำลังไล่เชื่อมอยู่ครับตอนนี้
ให้ดูความหนาของอันนี้เขาเรียกอะไรอันนี้คือกระดูกงูใช่ป่ะ
ใช่ครับตรงนี้ครับตรงนี้ ข้างล่างนี้
อ่าฮะดูความหนากรงเนี่ย
ครับ
ไม่ใช่เป็นแผ่นอย่างเดียวทุกคนดูใกล้
อันนี้ใช่ครับเฟรมครับ
ๆมันเป็นเฟรมแล้วมันเขาก็ เขาเรียกเพิ่มความแข็งแรงด้วยไอ้นี่อีกทีหนึ่งอ่ะ
อ่า ใช่ ใช่ครับ
ไอ้เขาเรียกวงกบขอบ
เขาเรียก
เรียกไม่ถูก
rider bar ก็คือมันจะเป็นตัวเสริมความแข็งแรง
อ่า ฮะ
ใช่เพราะว่าสมมุติว่าเราปิดทึบไปเงี้ย
มันก็ไม่ได้เกิดความแข็งแรง
ครับ พี่วีลองสังเกตมันจะมีรูอยู่งั้นนะครับ
อ่าฮะ
เพราะว่าห้องมันจะเชื่อมต่อกัน
ครับ
สมมุติน้ำเข้าอะไรเงี้ยมันจะเชื่อมต่อกัน
อ่าฮะ อ่าฮะ
แล้วมันจะมีผนังกั้นอยู่ห้องตรงนู้นอันนั้นคือปิดเป็นหนึ่งห้องเป็นหนึ่งห้องหนึ่งห้องเนี่ย
อืม อ๋อเท่ากับลำนี้มีกี่ห้องครับเนี่ย3
สามห้องครับใช่ครับแล้วก็มีสี่ห้องห้อง transom
ผมจะให้ดูด้านข้างของเรือ
อันนี้คือ frame ฮะ frame เหมือนกันแต่ว่า frame ข้างบน หรือว่า bulwark
คือต้องบอกว่าผมไม่มีความรู้เรื่องอลูมิเนียมนะแต่ผมก็อยากจะให้ทุกคนได้รู้แล้วเดี๋ยวผมจะไปเคาะให้ดูว่าข้างนอกมันจะปึกแค่ไหน
ครับ
มา คือไอซี่เนี่ยยิ่งถี่มันก็ยิ่งแข็งนะครับ โอ้โหไม่สะเทือน แม่เจ้าไม่มีปองปองอ่ะ
ไม่มีครับแน่น
แน่นปึก
<laughs> แน่น
เวลาท้องโดนน้ำก็ไม่ปองใช่ปะ
ไม่ครับมันจะแน่นปึ๊กไปเลยใช่
ปึกเลย เพราะว่าทุก ครั้งเลยที่ผมขึ้นเรืออลูมิเนียมไม่ว่าอันไหนมันจะป้องป้องป้องไปตลอดทาง
มันก็อาจจะอยู่ที่ว่าโครงสร้างเขาอ่ะมันกว้างมันกว้างเกินไป
บอกว่าไอ้โบแวกนี่ใช่ไหม
ใช่คือระยะมันกว้าง
มัน ทำให้มันไม่แข็ง
ใช่ครับ
ใช่ไหมครับมีลองไหมเนี่ยคุณแชมป์
มีครับเดี๋ยวพาไป
ในน้ำเนี่ยนะ
จัดไป
ขับได้เลยนะ
ได้ครับ
ไปลงน้ำกันครับทุกคน อันนี้นี่กี่เครื่องครับเนี่ยความยาวก่อนอันนี้กี่เมตรนะคุณแชมป์
อันนี้ 9.6 เมตร
9.6 มันก็เกือบจะ10
ใช่ใช้2 เครื่อง
อ่าฮะ ก็ 30 กว่าฟุต30
140
กว่าฟุตใช้2เครื่อง
ใช่ครับ
แล้วลำในน้ำกี่ฟุตกี่เมตร
8.6 เมตร ครับ 1เครื่อง
8.6 น้อยกว่ากันสัก3-4 ฟุตนะครับ1เครื่อง
ใช่ครับ1 เครื่อง
กี่ม้าครับ
น่าจะ140ผมจำไม่ได้
เฮ้ย เป็นไม่ได้เหรอ
จำไม่ได้140หรือ200
เอ๊ะแล้วใครจะขับให้ผมวะเนี่ยข้างใน
เดี๋ยวมีกัปตันให้ครับ
อ๋อมีกัปตันให้คิดว่าคุณแชมป์จะขับให้ผมขนาดเครื่องยังจำไม่ได้จะพาผมลงเรือ
<laughs> เพราะว่าเราทำหลายลำ ทำเยอะมากใช่ครับ
ที่คุณแชมป์มาอยู่ที่บริษัทเนี้ย
ครับ
ส่งเรือออกไปกี่ลำแล้ว
เรือเล็กหรือเรือใหญ่
เรือใหญ่
ถ้าเรือใหญ่ส่งทุกปีปีละ2ลำส่วนเรือเล็กนี่ก็คือถ้ามีพื้นที่ว่างแบบนี้ฮะก็จะต่อได้ขายได้
ก็จะต่อไว้ อ่าฮะ
ใช่
คือต่อแล้วก็ขายเลย
ใช่ครับต่อแล้วขายเลยมีคนเอาเลยครับพร้อมเลย
มีคนเอาเลย เห็นไหมคนไทยไม่ใช่จนคนไทยก็ซื้อของคุณภาพดีได้
custom ครับ custom เลยอยากได้เป็นปาร์ตี้หรือว่าเป็นขนส่งคนเยอะๆทำได้หมดทุกอย่าง
เดี๋ยวผมเห็นเรือไปเห็นไอ้นี่เดี๋ยวต่อไอ้นี่ด้วยเหรอครับ
อ๋อ ขายเหมือนกันครับอันนี้
อันนี้ก็ขายด้วยเหรอครับ
ใช่ครับขาย
อันนี้อลูมิเนียมเกรดไหนครับเนี่ย
เกรดเท่าเรือเลยครับ
พูดเป็นเล่น
แข่งโป๊ก
พูดเป็นเล่น
เท่าเรือเลยครับ
ไอ้ที่มี certificate เนี่ยนะ
มีเหมือนกันครับอันนี้ก็มีไม่ทิ้ง
<laughs> โอ้โหพูดไม่ถูกเลยถ้าคุณอยากได้รถเข็นมี certificate
<laughs> มีครับ
แล้วก็คนเชื่อมก็มีใบ cer
คนเดียวกับคนเชื่อมเรือเลย
คุณต้องมาซื้ออันนี้ ขอโทษ
ในนี้ใช้กันเยอะครับ
ในโอเชียนใช่ไหม
ใช่ครับ
ต้องบอกว่าของคุณแชมป์นี่อยู่ที่โอเชียนนะครับ
ใช่ครับโอเชียนมารีนา
อยู่ด้านหลังไปลงเรือดีกว่า และแล้วก็เป็นอย่างที่ผมคิดจริงๆเครื่อง200ม้ากับเรือลำนี้
ครับผม
บรรทุกรถได้รถนี่มันกี่ตันนะครับ
รถ2 ตันครับนาวาร่า
รถ2 ตันก็ 2,000 โล
ใช่
ตีคนอย่างผมอ่ะ20 คนอ่ะ ตัวอย่างผมเนี่ย
ครับสบายขึ้นน้ำเลย
แล้วขึ้นน้ำ ไปลงไปลองดีกว่าอยากรู้แล้วมันวิ่งยังไงแล้วฟันขึ้นได้ด้วยใช่ไหม
<laughs> ได้ครับไม่มีปัญหาเลย
เพราะจริงๆแล้วนะครับเรือที่บรรทุกได้เยอะที่สุดก็คือเรือต้องท้องแบนๆนะครับถึงจะเขาเรียกรับโหลดได้เยอะๆอันนี้รับโหลดได้เท่าไหร่ครับเนี่ยกี่ตัน
ครับผม อันนี้3 ตันครับลำนี้3 ตัน
ก็คือขนลงไปเลย3 ตันวิ่งได้แน่นอน
ได้ แน่นอนครับ
3 ตันนี่คือยังขึ้นน้ำอยู่
ขึ้นครับ
เฮ้ย
ขึ้น
3 ตันยังขึ้นน้ำเครื่อง200
ต้องลอง
แต่อุ๊ดเอาสักลำไหม
<laughs>
เอาไว้ยกคนขึ้นบก
นะแล้วก็เอาไปยกในแถวเกาะคามันนะเดี๋ยวทหารมาเราก็ลบเลย
อันนี้ custom เอาครับ
ยังไงครับ
ใส่ขวด
เขาทำที่วางไง
ไอตัวนี้ครับ
ตัวที่วางไง
อันนี้ก็อลูมิเนียม
อ๋อ จริงซื้อพลาสติกใส่ก็ได้นะ
<laughs> เดี๋ยวไม่
อลูมิเนียมนี้มี certificate หรือเปล่าครับ
มีครับผม
ไอที่วางแก้วเนี่ยนะครับ
อ๋ออันนี้ไม่มีอันนี้พัทยาครับ
อ๋อ วันนี้ผมภูมิใจมากเลยพี่อู๊ด ที่นั่งเรือมี certificate ทั้งลำแต่คือเอางี้ลักษณะ
ครับ
ง่ายๆนะ เรือที่เราวิ่งวิ่งกันอยู่ไซส์เนี่ยพี่อู๊ด อย่างน้อยต้องมี252เครื่องนะ ไม่ใช่แค่200เครื่องเดียวนี่ถือว่าเครื่องเล็กมากอ่ะ
ครับ
How many knot
24 24.
24 น็อต
24 แน่เป็นไง24ชัดไหม แล้วเครื่องแค่นี้24น็อตนะ
นี่ความเร็วเดินทางแล้วนะความเดินทางเรือยอชต์แล้วนะ
แล้วบรรทุ กของด้วยนะ
I think 30ได้
ว้าว ถึง30ได้ด้วย เฮ้ย
คือมันอยู่ที่คนออกแบบท้องเรือ พาไปดูข้างหน้าดีกว่า ข้างหน้ามีอะไรว้าวๆทำไมมันถึง เปิดลงมาได้
ครับ
อ๋อมีวินส์
ใช่อันนี้จะเป็น winch ครับ เปิดเราสามารถเปิดได้ยกเลย
อ่า อ่า
แล้วก็อันนี้ขึ้นลงอยู่ตรงนี้ใช่ครับขึ้นลงอยู่ตรงนี้
ก็ขึ้นลง
ต้องถามว่าเรือลำนี้หนักกี่ตัน
ต้องเปิดแบบ
เออ
เรือลำนี้หนักน่าจะตันกว่า
เฮ้ยมันเบาจังอะ
ใช่ผมจำไม่แม่นนะใช่ครับเพราะว่ามันหลายลำอ่ะ
น่าจะตัน5ประมาณตันครึ่ง
ใช่
เรือลำเบลเลอร์เลยตันครึ่งเองเหรอ
อลูมิเนียมตันครึ่งมันเบากว่าไฟเบอร์น้ำหนักมันเบา
แล้วมันหนามากนะพี่อุ๊ดเมื่อกี้ที่ผมไปดูอะ
โอเค
และอลูมิเนียมเนี่ย
ครับ
ใช้ความหนาที่เท่าไหร่
อันนี้4มิลครับ ถ้าเป็นข้างบน superstructure 4มิล
แล้วท้องอ่ะ
ท้องเรือจะเป็น5มิล
แล้วพวก กระดูกกงอ่ะ
กงเรือจะเป็น12มิลครับ
12 มิลเลยนะ
ใช่12 มิล
เห็นไหม
ก็พี่อุ๊ดดูไอ้นี่เขาเรียกอะไรลืมชื่อไปแล้วเมื่อกี้ โคตรถี่อะพี่อุ๊ด
ใช่
ก็ถึงบอกว่า
เนี่ยพอยิ่งถี่แม่งยิ่งแข็งเนี่ยดูไม่มีป้องอะ
ใช่ ครับแข่งครับ
เรืออลูมิเนียมทั่วไปอ่ะที่เราลองกันอ่ะ วีรู้ไหมว่ามันหนาที่เท่าไหร่
ที่เราลองกัน3 มิล
3 มิลไม่เคยเกินนี้
เรือที่เราใช้กันในบ้านนะครับ
ใช่ไม่เคยเกินนี้
เพราะฉะนั้นเรือลำนี้จะแพงกว่าชาวบ้านเขาก็ไม่แปลก
ผมอยากดูความแข็งอ่ะบอกไอ้เจษอ่ะ
ช
<laughs>
นสักลำได้ไหม
ไม่พอดีใน
ออกซิเจนอะไรเนี่ย
ออกซิเจนพอดีนายพักก็ขึ้นไปแล้ว
อ่า
หาลำเจ๋งๆแบบบวกสักลำดูว่าแข็งไหม
อ่า
แล้วดูว่างานเขาว่าทำ powder coat นะ
อ่า
เนี่ยดูดิ
ใช่ครับ
ฮะ powder coat เลยเหรอ
ใช่
ใช่ครับใช่ครับ
powder coat ทั้งลำวี
โอ้ ไม่ใช่สีพ่นนะ
ไม่ใช่
มันคือสีฝุ่นนะ
ครับผม
ใช่
แข็ง สีนี่โคตรอึดโคตรทนเลย
เอาไว้เอา เรือธรรมดาที่เราขึ้นอลูมิเนียมกันอ่ะพื้นยิงทรายอ่ะ ไม่ค่อยมีใครทำ
อ่า
มันแพง
ใช่ครับใช่ครับ
มันแพง
ใช่
เขาลดต้นทุน ถ้าเรือลำเนี้ยขายแพงอ่ะ เราต้องดูวัสดุ
ใช่ครับต้องดู
วัสดุดูการเชื่อมดูวัสดุที่เขาใช้ต้นทุนเฉพาะเรือลำเนี้ยที่ยังบอกไล่ตั้งแต่ กระดูก 12ท้องเรือ 5มาถึง4เนี่ย
ใช่ครับ ใช่ ใช่
ต้องดูวัสดุแต่ละอย่างที่ซ้ำตัว
และเกรดก็คือ Import มา
ใช่
สิงคโปร์ใช่
แล้วเกรด marine บ้านเราเกรด marine ตรงๆมันไม่มีนะเกรดไม่ถึง
ใช่ ก็จะมีใบ cer Marine grade ก็จะมีใบ cer
มันจะมีใบ cer มา
5083
เอาเงี้ยพูดกันมาอย่างเงี้ยไอเกรด marine อย่างเงี้ย
ครับ
มี certificate เอาง่ายๆเลยทุกคนก็อยากรู้มาถึงตอนนี้ง่ายๆเลยลำนี้เท่าไหร่
ถ้าเป็น basic เลย starter เลยครับเป็น standard
Standard
คือไซส์นี้เป๊ะๆอย่างนี้
คืออันเนี้ยทุกอย่างแบบเนี้ย
ไซส์นี้ ใช่ครับไซส์นี้ เครื่อง140
140นี่วิ่งขึ้นน้ำแล้ว
ขึ้นครับขึ้นครับ ขึ้นก็อยู่ที่ประมาณ 3.5 ล้าน เริ่มต้น แล้วก็อยากจะเพิ่ม option อะไรก็แล้วแต่ลูกค้า
ก็
custom
เพิ่มมาแต่ว่า standard คืออย่างนี้
ใช่ครับ
ตาวุฒนี่เอาไปทำดำน้ำดีนะเนี่ย
ใช่
ใช่ครับ
เปิดลงไปเนี่ยขึ้นตรงนี้ได้เลยอ่ะ
ใช่ครับ
กี่พันรอบเอ่ย
5,000 รอบ
นี่มันขึ้นน้ำแล้วนะตาวุฒ
15 น็อตแล้ว
ต้องบอกว่านี่มีคลื่นริ้วๆนะพี่อุ๊ดแต่มันก็ไม่ได้ตบนะใจผมคิดว่าไอเรือแบบนี้มันต้องตบคลื่นปัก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 
ไม่ตกเลย
ไม่ตบ
มัน planing แล้วมันก็ไปเลยครับ
ถือว่าไม่ ยิ่งขึ้นเข้าข้างด้วย
นี่ผมยืนสุดหัวเลยนะ ทุกคนก็เห็นว่ามันไม่กระโดด คือเอาง่ายๆมันวิ่งทะเลสบายๆอ่ะ
สบาย คนไปเกาะไปอะไรอย่างเงี้ยสบายมาก
ใช่ คุณซื้อไปทำเรือไดวิ่งอ่ะดีแน่นอน ครั้งแรกที่ผมคิดเลยอ่ะ
ครับ
ถ้าเรือเจอคลื่นเนี่ยนะครับ น้ำมันควรจะแทรกเข้ามาอย่างเงี้ย
ครับผม
มันไม่ยอมให้พี่ทำละเอียดเนี่ย
คืนนี้มีการกันยังไงครับเป็นยางหรือเป็นอะไร
มีครับเป็นยางซีลหมดเลยครับอันนี้ใช่
อ๋อคือพอปิดปุ๊บมันซีลเลย
ใช่ครับผม
อยากให้ลงเป็นรถ
เพราะฉะนั้นน้ำไม่เข้าหัวมาแน่ๆผมก็กล่าวว่าพอน้ำซึมกระจายขึ้นมาแม่งก็เปียกทั้งลำอย่างนี้
ไม่เข้าฮะ ไม่มีครับ
ไม่มีเลย
นอกจากฝนตกครับพี่
เดี๋ยวผมให้ดูว่าถ้าคุณเอาไปทำเรือไดวิ่งจะเป็นยังไง คนขึ้นลงหัวเรือ
เปิดแล้วนะ เปิดแล้วนะ
เฮ้ย ขอไปยืนได้ไหม มันจะหล่นไหมวะ
ได้ครับไม่หล่นครับ
โอ้โหแม่เจ้า
แข็งแรง
ดูบานพับเขาเบิ่งหนึ่งเลยพี่อุ๊ด
นี่
นี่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 ดูอันนี้ โอ้โหแท่งเบลเลอร์
เฮ้ยมึงอย่ากักดิวี
ฮะ
เหยียบก็เหยียบเต็ม
ลงมาเลย
เสียวเว้ย
เหยียบก็เหยียบเต็มตีนเลยดิ
ไหนไหนไหนลองกดได้ถ้ามันจิ้มลงไปเลยได้ไหม แต่อุ้ยก็อยู่บนนั้นดิเดี๋ยวมันจะกดลงไป
ลงไปก็เปลี่ยน
<laughs> เฮ้ย อ๋อมันลงไปอย่างนี้ได้เลย
ได้ครับได้ครับมันก็จะปล่อยลงไปเลย
เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเล่นน้ำก็จะขึ้นง่ายขึ้น
ใช่ครับ
เราเคยถ่ายเรืออลูมิเนียมใช่ไหมวีแล้วเราไล่เคาะไล่เคาะวีลองเคาะดูดิ
ลองแล้วแม่งปึก คอเจ็บนิ้วอ่ะ
ถ้ามันป้องป้องมันก็บางไงครับพี่
เดี๋ยวนะ
อีกขึ้นอีกครับ
มันติดไอ้นั่นป่ะ
ไม่ครับขึ้นขึ้นเลยครับ
ติดห่วงป่ะ อ๋อไม่ติดใช่ไหม
ขึ้นเลยครับขึ้นเลยครับ
ก็เลย
อ่า
โอเค
เดี๋ยวพี่วุฒิมารถขึ้นได้ยังไงพี่วุฒิ
เออว่ะ
ความกว้างไม่พอรถนะ
เนี่ยแล้วมันติดบ่ออ่ะ
พอครับพอครับ
ทำไง
คือเบาะนี่เดี๋ยวผมโชว์ให้ดูปึ๊บเราก็ยก
คือ
รบกวนพี่ช่วยหน่อย <laughs> นี่ครับนี่พอปุ๊บ เราก็พี่รบกวนเอาอันนั้นออกครับดึงหลุดเลย
อ่าฮะ
ปล่อยเลยครับพี่
อ่ะ อ๋อพอปล่อยแล้วมันก็ลงไปอยู่ข้างล่าง
อ๋อ
อ๋อแล้วก็มีที่เก็บ มีที่เก็บ
เรือลำนี้จะเหมือนเรือญี่ปุ่นน้ำไหลเข้าออกเป็น deck drain ได้เพราะฉะนั้นท้องลำนี้ก็จะเหมือนคล้ายๆเขาเรียก silt drain
ใช่อันนี้ก็รูน้ำออก
รูน้ำออกก็คือน้ำเข้ามาตึ้มมันก็ไหลออกเองไม่ต้องใช้ปั๊มไม่ต้องผ่านปั๊ม
แล้วก็ตัวนี้บิวปั๊มคือปั๊มใต้ท้องเรือครับ
อ่าฮะ
แต่ว่ามันจะเป็น manual ใช้คันโยก
อ่าฮะ
นี่
อ๋อแล้วก็มาต่อ
ใช่ครับใช้คันโยกต่อมันก็จะดูดน้ำออก
แล้วอ๋อเท่ากับในท้องเรือนี้ไม่มีปั๊มอัตโนมัติ
ไม่มีครับลำนี้ไม่มีครับ
คือซีลหมดเลยเป็น เขาเรียกอากาศหมดเลย
ใช่ครับใช่ครับก็นี่เราจะแบ่งฝา service ไว้ อันนี้ก็คือห้องหนึ่ง
อ๋อนี่ไงฝา
ห้องนี้
service
ห้องนี้ครับพี่ ใช่ถ้าตรงนี้ก็ห้องหนึ่งห้องใหญ่
อ่าฮะ
ฝา service
อ๋อก็มีฝา service อีก
ใช่
เพราะฉะนั้นท้องอันนี้ก็คือกันน้ำเข้า 100%
ครับผม
ผมคิดขึ้นมานะพี่อุ๊ดคนอยากได้เรือบ้านน่ะ ไอ้นี่ก็เหมาะนะ
อันนี้พี่ก็เหมือนคิดเหมือนกันเลย ทำแม่งเป็นเรือบ้านเลย
ใช่
ก็ในเขื่อนเนี่ยทำเป็นเรือบ้านได้เลย
ใช่
ครับ
มึงเหอะมึงขูดหินขูดอะไรขูดก็ไปเถอะ
ใช่ เออทำเรือเซเว่นขายของ
ขายของ
เออ
แหมทำมาหากินอีกแล้ว
และ
<laughs> คุ้ม
เฮ้ยแต่ไม่จะพูดตรงๆว่าไม่แพงนะ3.5 ล้านเนี่ยรวมเครื่องเนี่ย
ว่าแล้วถ้าความคิดเราไปอยู่ในเขื่อนในอะไรนะ หลานบวชอ่ะกูว่าเรือยังไม่พัง
ใช่
ใช่ครับรับประกันยาวเลย
เอาว่าแก่ตายก่อนน่ะ
เรา เป็นสมบัติลูกหลานได้เลยเนี่ย
ไปคุยกับรากมะม่วงแล้วเรือยังไม่เป็นยังอยู่เลย
เออ
โอเควันนี้สนุกมากกับเรือลำนี้บอกเลยว่าไม่แพงแล้วเพิ่งเป็นความรู้ใหม่น่าจะกับสมาชิกด้วยซึ่งทุกอย่างมี certificate หมด
ใช่
เพิ่งเห็นเพิ่งรู้เรารู้ไปพร้อมๆกันนะครับแล้วเราจะไปเที่ยวที่ไหนอีกหรือว่าจะไปดูของแปลกๆเรือแปลกๆที่ไหนอีกแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับวันนี้ขอบคุณมากครับน้องแชมป์
ครับยินดีครับผมครับ
ครับ